เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ ผมพาเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมมา ที่วัดศรีหยัง เป็นการย้อนรอยสถานที่ ที่หลวงปู่ทวดท่านมาเรียนหนังสือ
โอกาสที่จะพาชีวิตให้พ้นทุกข์มันก็ยากขึ้นเพราะฉะนั้นนี่ครับทุกตั้งหลักปฏิปัญญังก็บอกว่าถ้าอดทราบฟังไว้สักนิดหนึ่งไม่ว่าใครจะพูดทุกวันที่คนจีนก็บอกว่าถ้าคนเดินมาคนนี่ครับอย่างน้อยๆหนึ่งคนนี่เป็นอาจารย์เราได้
หลายส่วนหลายฝ่ายด้วยกัน
ใน พระธรรมคำสอน
เรียกว่าจะหาทุนที่ไหนมาสร้างวันนี้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ทุนน้ำใจ
หลักธรรมข้อวัดปฏิบัติที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ของคณะญาติอิธรรมหรือว่า
เพื่อที่จะเกิดประโยชน์กับ บรรดาลูกหลานใช่ไหมอาจารย์
ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ทวดในวันนี้ฉะนั้นกิจกรรมที่สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวครับไปอุ้งใหญ่แต่ว่า
ยังไม่เรียบร้อยทีเพราะยังมีกิจกรรมทางฝ่ายสงฆ์อีกนะครับ
ถ้าพี่น้องได้
ผมจะพาเพื่อนๆกลับไปที่วัดต้นเลียบสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นวัดมันเป็นบ้านเศรษฐี สถานที่แห่งนี้เป็นที่เกิดของหลวงปู่ทวด เมื่อเกิดแล้วเขาก็นำรกของท่านเนี่ยไปฝังไว้ที่ต้นเลียบนะฮะที่ต้นไม้ใหญ่ ที่นี่เขาเรียกว่าต้นเลียบ ฉะนั้นก็จะมีสถูปของท่านอยู่ที่ ข้างต้นเรียบนะฮะหรือใต้ต้นเรียบนั่นเองแล้วก็พาเพื่อนๆกลับไปที่วัดดีหลวงซึ่งห่างจาก ต้นเลียบเนี่ยประมาณสัก200 เมตรนะครับเป็นที่ที่ ท่าน ได้ บวช นะฮะอุปสมบทนะครับ เริ่มต้นที่นี่เลยครับ
ทวดเนี่ย
อันนี้คือ
ผู้จอมพล
ก็น่าจะรู้เข้าใจกันทุกคน
ต้นผู้จอมพล
เพื่อ
เพียงแต่ว่าการที่มีกิจกรรมวันนี้เกิดขึ้น
ใช่ ถวาย 5 สถานที่สำคัญของหลวงปู่ทวด
โดยความรู้สึกส่วนตัว
ข้าพระเจ้าบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นโดยเครื่องสักการะเหล่านี้
หลวงปู่ทวดวัดดีหลวงวัดศรีหยังน้อมนิมนต์ครับ ขอ นอบน้อม ต่อองค์พระรัตนตรัย ขอน้อมกราบ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ขอ ถวายความเคารพ และขอประทานโอกาส
ต่อท่านพระมหาเถระพระเถรานุเถระเพื่อนสาธรรมิกทุกๆรูป ซึ่งมีพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระราชวรเวที ปริญญาธรรม9ประโยค ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดสงขลา ผู้อาวุโส โดยสมณศักดิ์ หลวงพ่อ หลวงปู่ พระครูสุเทพธรรมโชติ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเทพา
ตอนนี้จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ชมอยู่นะที่นี้แล้วก็ ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะได้เห็นขบวนแห่หลวงปู่ทวด ไปยังวัดศรีหยังแล้วก็ได้เห็นความร่วมมือ มากมายระหว่าง คนในพื้นที่วัดราชการต่างๆนะครับ ก็ตามมาเลยครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะดูวิดีโอนี้ให้จบนะครับเพื่อนๆ ครั้งนี้เป็นครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์ เช่นกันที่ ได้ นำพาหลวงปู่ทวด นะมาประดิษฐานที่วัดศรีหยังเพื่อย้อนรอย ความเป็น มาในอดีตนะครับเพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ เข้าใจได้เรียนรู้ได้รับรู้นะครับว่าท่าน เรียนหนังสือและก็เริ่มต้นจากที่วัดศรีหยังนี่เองครับ
ครับลำดับต่อไปจะได้ เข้าสู่พิธีการนะครับผมกับผมนายธีรศักดิ์ชูเพ็ง นักวิชาการวัฒนธรรมกลุ่ม
ที่หลวงปู่ทวดนะครับได้ ผ่านมานะครับอุปสมบทนะครับบรรพชาสามเณรนะครับที่โรงอุโบสถวัดดีหลวงนะครับแล้วก็มาเรียนหนังสือที่วัดนี้วัดศรีหยังนะครับอยู่ในพื้นที่ของทางราชการคืออำเภอระโนดนะครับในส่วนของภาคโน้นนะครับก็อยู่ในส่วนของอำเภอสทิงพระ นะครับวันนี้ท่านนาย
เจ้าไม่ทันรู้มันไปตรงร้ากันเอ็นจวนนายกจุมพลกับดีร่วมไปกันเรือรบป่าเลยแต่ว่านะแต่ว่าให้บอกญาติโยมเลยแรงด้วยความภาคภูมิใจแรงด้วย เดี๋ยว
งานนี้เนี่ย เป็นการริเริ่ม ดำริและดำเนินการ เป็นแม่งานและการจัดการทั้งหมดโดยอาจารย์สำริดหรือหลายคนเรียกว่าอาจารย์อ้วนนั่นเองนะครับ เป็นเจ้าพิธีด้วยแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรแม่งานทั้งหมดทั้งหลาย
ตอนนี้พิธีการที่ จุ่มประตู
ก็ขอบพระคุณ อาจารย์สำริด
สำเร็จ ลงไปด้วยดีแล้วนะครับก็เชิญ
นะไว้ที่นี่ด้วย และเป็นประวัติศาสตร์ของท่านด้วย
พ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกบรรดานักบุญทั้งหลาย ที่เราตั้งใจว่าจะมารวมกันสืบสานเรามารวมกัน รำลึกนึกถึงประวัติศาสตร์ของหลวงปู่วันนี้นะครับ ก็เชิญเข้ามาดู พิธีตรงนี้ได้นะครับขณะนี้เก้าอี้ทางด้านซ้ายมือ ด้านหน้านี่ครับยังพอมีว่างอยู่พอสมควร ก็
เมสุมิจฉาจาราเว
รวมสำหรับพระคุณเจ้านะครับนะพี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้มาวัดที่ยักษ์วัดเดียวนี่ครับเราได้ทำบุญรวมกันตั้งหลายได้วัดเดิมมันจะแต่นู้นนะครับมาวัดดีร่วง มาวัดพะโค๊ะมา วัดลาแม่มา วัดพระวัด ไล่วัดทีเดียวเหมือนอย่างที่ผมกราบเรียนพี่น้องว่าโดยเฉลี่ยแล้ว1 ตารางกิโลเมตรนี่ครับ1 กิโลเมตรนี่จะมีวัดอยู่1วัด
ประการที่สอง นิดหนึ่ง เรื่องอะไร เรื่องของการวางอนาคตให้คน
นี่แจกทุเรียน แจกข้าวสาร แจกส้มแป้น แจกมะม่วง แล้วก็แจกรูปถ่าย ของหลวงปู่ทวดด้วยวันนี้ร้านยกนิ้วจัดการเองเลยยก
อันนี้เข้ามาจากไหน
มากันเองละโนดค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ทุกวัดต้องเปิด ไม่ใช่ว่าเพราะเขามาแล้วจะเข้าไปในโบสถ์เจ้าวาดไม่เปิดโบสถ์ให้
อันนี้เป็นวิดีโอนะ
ทำพิธี ในการที่จะลองกลุ่มเทพนพรัตน์ในช่วงนะทางช่วงญาติโยมกันไปการมารวมกิจกรรมด้านหน้าก็จะเลื่อนพรเลยเรื่องการล่ำมาในดีล่วงเนี่ยด้วย การเจริญพร
ของการศึกษาเรื่องราวของ การกลับมาเพื่อพัฒนาบ้านเกิด ถามว่าทำไมเรื่องเหล่านี้ คนทั่วไปไม่คิดเนี่ย ท่านนายกอาจจะคิดไม่ถึง หลักคิดตรงนี้ ที่
วันที่15 ตุลาเป็นเจ้าภาพกฐิน
อย่าให้รถทุกคันไปจอดที่วัดพะโคอย่างเดียว
เราไม่สวยกว่านี้ 15 ตุลาวันเสาร์
ท่านวัดพระโคนั่งยิ้มไปวัด ต้นเลียบมาวัดดีหลวง และ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นพระจริงๆไม่ได้สัก2%
ทุกวัดต้องเปิด ไม่ใช่ว่าเพราะเขามาแล้วจะเข้าไปในโบสถ์เจ้าวาดไม่เปิดโบสถ์ให้
อันนี้เป็นวิดีโอนะ
ไม่ได้ วัดก็ต้องเปิดโบสถ์ต้องเปิด พอคนมาเนี่ย
เป็นของใคร
ไม่วิดีโอมองหน้าฉันคนเดียว
มันจะมามากมาน้อย เจ้าอาวาสวัดต้นเลียบนะครับ3 4 5 รูปนะครับอีกฝั่งโน้นนะครับก็จะได้ ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์เพราะนะครับในวันนี้นะครับเพื่อที่จะได้มาฉลองศรัทธา ญาติโยมนะครับคณะพุทธบริษัท ทุกคนทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
นี่เตรียมไว้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวผมยกทางนี้พี่ไปยก
ช่วยห้ามบุญห้ามบุญมาช่วยห้ามบุญมาช่วยห้ามบุญก่อน บุญนัก